พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
ทุกครั้งทุกเวลามาแล้ว วันนี้พวกท่านทั้งหลายคงจะทราบซึ่ง ในอิริยาบถของพระสงฆ์ในหนังด้วยวันนี้ วันนี้จะขอพูดถึงวัฒนธรรมเมืองไทย บางท่านบางคนอาจจะสงสัยว่าพระสงฆ์นี่คืออะไร มีไว้ทำไม มีประโยชน์อะไรอย่างนั้นก็เคยจะมีบ้าง พระสงฆ์เมืองไทยเป็นหลัก ป้องกันความวุ่นวาย จำพวกหนึ่งเรียกว่าพระสงฆ์มีประโยชน์มาก เกี่ยวข้องกับประชาชน พุทธบริษัททั้งหลาย ให้ความเห็น อยู่ในความสงบระงับ เช่นว่าผู้ครองเรือนมีปัญหาเกิดขึ้น แต่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะต้องเข้าไปกราบเรียนพระสงฆ์ขอความ ขยายความนั้นให้รู้จักความเป็นจริง นับตั้งแต่ว่าใครมีลูกหลาน ใครมีลูกหลาน ว่ายากสอนยาก ทั้งหลายเหล่านี้ จะต้องนำตัวเข้าไปหาพระสงฆ์ให้พระสงฆ์ช่วย แนะนำให้เป็นคนดีด้วย หรือมีการทำบุญสุนทานโดยประการต่างๆยกตัวอย่างเช่นว่าการแต่งงานเหล่านี้เป็นต้นจ้องเอาพระสงฆ์เป็นพยาน พร้อมทางการช่วยแนะนำพร่ำสอนเมื่อแต่งงานกันแล้วจะให้ปฏิบัติอย่างไรผู้หญิงจะปฏิบัติอย่างไรผู้ชายปฏิบัติอย่างไรครอบครัวนั้นถึงจะเจริญดังนี้เป็นต้น นี้เพื่อการเคารพคารวะพระสงฆ์ นั่นเอง วัฒนธรรมเมืองไทยพระสงฆ์ช่วยสั่งสอนกุลบุตรลูกหลาน ให้เคารพคนเฒ่าคนแก่ ให้เคารพพ่อแม่ ให้เคารพครูบาอาจารย์ ตลอดมาเรื่อยๆมา อันนี้เป็นวัฒนธรรมของคนไทย แต่ในเวลานี้ก็เสื่อมไปบ้างนั่นแหละ มันเสื่อมไปบ้างนะ เพราะว่า ไฟ น้ำมันสบายไฟมันสว่าง ใจคนก็ยิ่งมืดไฟฟ้ายิ่งสว่างใจคนก็ยิ่งมืดไปเท่านั้น พูดถึงประชาชนเมืองไทยนะเมืองนี้อาตมาเพิ่งเข้ามาอยู่ไม่กี่เรือนยังไม่ทราบนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ คงจะคงจะเรียบร้อยดีกว่าเมืองไทยมั้งนะ อันนี้พูดถึงวัฒนธรรมของเก่าแก่เมืองไทย ให้ฟัง เช่นว่าการแต่งงาน ผู้หญิงอย่างน้อยต้องอายุยี่สิบปี ผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีเป็นปกติจึงแต่งงานกันได้ เดี๋ยวนี้คงจะข้ามเขตแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่น้อย โจรมาก คุ้มไม่ไหว เนี่ย มันเป็นเช่นนี้ ฉะนั้น ไอ้พวกเราทั้งหลายจึงมาอบรม อบรมอบรมพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะ ที่อบรมน่ะมาตั้งหลายวันแล้วนี่ เป็นธรรมะที่ไม่พ้นสมัย ทุกวันนี้ก็ยังทันสมัยอยู่ เมื่อไรก็ทันสมัยคือไม่มีของเก่ามันใหม่อยู่เรื่อย เช่นว่าคนทำดีก็ยังได้ดีอยู่ คนทำชั่วมันก็ยังได้ชั่วอยู่ตลอดเวลา เมื่อไรก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ มิฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าจึงเป็นของใหม่อยู่เสมอไม่เหมือนจิตใจของบุคคลเรา ระยะเวลาประมาณสักหกสิบกว่าปีมานี้ ที่อาตมาเกิดมามีอายุหกสิบกว่าปีนี้ มันเปลี่ยนไปไกลลิบเกือบจะมองไม่เห็นใช่แล้ว นี่วัฒนธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉะนั้นวัฒนธรรมของคนไทยธรรมะของพระพุทธเจ้ายังไม่เปลี่ยน ทำดีทุกวันนี้ก็ยังได้ดีอยู่ทำชั่วก็ยังได้ชั่วอยู่ มิฉะนั้นเราควรสำนึกเอามาคิดมาพินิจพิจารณาให้ดีมาก จึงเป็นวัฒนธรรมที่ที่ที่เป็นแก่นสารมากทีเดียว เห็นจะดีกว่าวัฒนธรรมที่เราตั้งเอาเองทุกวันนี้ วัฒนธรรมที่เราตั้งเอาเองทุกวันนี้เห็นจะไม่ค่อยจะได้เรื่อง แต่มันได้เรื่องมากเกินไป แต่มันไม่หมดเรื่องมันไม่ใช่ว่าไม่ได้เรื่องหรอกมันเรื่องมันมาก เราจะทำยังไงการมันเรื่องมากเหลือเกินจะทำไงเรื่องมากปัญหามันก็มาก
So he
ปัญหามากก็แก้ปัญหาไม่ไหวแล้วนี่อาตมาแก้ปัญหาทุกวันนี่ได้ไหม นี่ยังไงอันนี้พูดให้คิดนะ พูดให้คิดนะ ไม่ใช่สอนให้เชื่อไม่ใช่สอนให้เชื่อสอนให้ไปพิจารณาดีดีเอา ไม่ดีมันก็ทิ้งไป วัฒนธรรมของเมืองไทยพูดถึงลูกหลานกับพ่อแม่คนแก่ พ่อแม่มีลูกหลายคน แก่มาแล้วลูกแย่งกันเอาไปปฏิบัติ แล้วคนนั้นเอาไปปฏิบัติ เจ็ดวันสิบห้าวันแล้วคนนั้นไม่สบายใจเอาไปปฏิบัติให้อยู่สบายกัน อาตมามาเมืองนี้เห็นเอาคนแก่ไปทิ้งไว้ อย่างมากก็มีสุนัขตัวหนึ่งอยู่นั้นน่ะ วิ่งไปวิ่งมาตอนเช้านั่น เดินตุตะตุตะตอนเช้าหิ้วของหนักๆก็ไม่มีใครจะช่วย ไม่รู้ว่าเป็นไงอาตมายังไม่รู้นะ อบรมกรรมฐานจิตใจเราก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งอะไรที่ไหนแล้ว ลูกหลานก็ไม่ค่อยไปเยี่ยม มัวสนุกกันอยู่โน่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราแก่มาเป็นอย่างนั้นจะเป็นไงจะสบายไหม อันนี้ประการหนึ่งอาตมาซึ่งเห็นแต่ยังไม่รู้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ มันแปลกมีความรู้สึกอย่างนั้น มีความรู้สึกในใจว่าเลี้ยงลูกขึ้นมาไม่มีความหมายอะไรมาก ลูกไม่ช่วยแม่ช่วยพ่อแล้วก็ปล่อยไปอย่างนั้นเนี่ย วัฒนธรรมนี่ น่าพิจารณาอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเราไปถูกยังให้เป็นคนแก่จะเป็นไงไหม ใจเราทมโดยทุกข์อยู่เสมอเวลาทุกเวลา อืม อันนี้ให้เอาไปพิจารณาแล้ว อืม นี่วัฒนธรรมของคนไทยเป็นอย่างนั้น แต่ในแต่ในจุดนั้นในระยะนั้นตามที่อาตมาพิจารณาแล้ว อาคารบ้านช่องก็ไม่สวยงาม ไฟก็ไม่สว่าง เรือนที่อยู่นั่นก็ไม่สวยงาม แต่ว่าใจงาม ไม่ร้อนสบาย สว่างอยู่ในใจ เย็นด้วยความเห็นอย่างนั้นสมัยนั้น เคหสถานบ้านช่องไม่เจริญทุกวันนี้มันเจริญขึ้นทุกอย่าง แต่ว่าไฟข้างนอกมันสว่างไฟข้างในมันจะดับแล้วเดี๋ยวนี้มืด มืด ผู้หญิงผู้ชายโตขึ้นมาแล้วอยากจะแต่งงานจะต้องไปขออนุญาตกับพ่อแม่ ปรึกษาพ่อแม่ พ่อแม่ให้แต่งงานกับคนนี้ก็แต่งงานกับคนนี้ไม่ให้แต่งงานกับคนนี้ก็ไม่ต้องแต่ง สมัยนี้ไม่ต้องปรึกษาใครนะมั้ง มันช้า มันไม่ทันเวลา <laughs> คลุมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ ก็เลยไปกันใหญ่อาตมาก็ไม่รู้จักว่าจะพูดยังไงนะ อันนี้พูดให้ฟังนะไม่ใช่นินทานะขอโทษเลยนะมันเป็นอย่างนั้น อ่ะเราจะอุปมาให้ฟังอย่างหนึ่งนะ เออ แต่ว่าเราอยู่อาคารใหญ่ๆหลังนี้มันสบายมาก แต่เรากินยาพิษ ร้อนอยู่ทางในจะสบายไหม อีกคนหนึ่งอยู่อาคารหลังเล็กๆแต่อาหารที่ไม่มีพิษไม่มีโทษแต่ก็นอนอยู่สบาย อย่างนั้นใครจะเอาอะไรไหมใครจะเอาอาคารหลังใหญ่หรือหลังเล็ก นอนอาคารหลังใหญ่ถูกลูกศรเขากลิ้งไปกลิ้งมาอยู่อย่างเงี้ย อาคารหลังใหญ่ๆนั้นช่วยดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ อีกคนหนึ่งอยู่อาคารหลังเล็กๆไม่ค่อยจะดีนะแต่ไม่ถูกลูกศรของใครอยู่ตามสบายอย่างนั้น ใครจะเอาอะไรยังไงไหม เอาละเรื่องวัฒนธรรมเอาแค่นี้ก็พอเนาะ พูดไปมากมันมากเหลือเกินเนี่ย